ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะมากับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับวันนี้ขอโชว์กลาง อากาศแดดอย่างนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแดดนะครับแต่ก็ได้อารมณ์ความเงางามอีกหนึ่งแบบนะที่สวยงามมากๆเลยนะฮะกับรถ Toyota Alphard สีดำและเป็นสีดำปีด้วยนะครับคันนี้นะครับใช้เวลาในการทำประมาณ 2 วันกับแพ็กเกจการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กนะครับสำหรับสีดำคันนี้นะครับต้องใช้เวลาในการเตรียมผิวระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าสีของเขาเนี่ยเป็นสีดำปีนะไม่มีเมทัลลิกอยู่ในตัวนี้เลยนะครับในตัวสีเลยจะต้องใช้เวลาในการเตรียมผิวระดับหนึ่งนะเพราะว่ามีความละเมียดละไมมากหลังจากที่เราเคลือบแก้วเข้าไปแล้วเนี่ยโมเลกุลของน้ำยาเคลือบแก้วเมกาเซรามิกโปรเนี่ยจะไปส่งผลทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลทำให้ทนการรอยขีดข่วนได้ดีมากขึ้นทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นและที่สำคัญความเงางามที่แตกต่างจากรถคันข้างๆถึงแม้ว่าจะเป็นรถยี่ห้อเดียวกันก็ตามนะฮะสำหรับคันนี้นะต้องขอขอบคุณนะฮะท่านเจ้าของรถมากๆเลยนะฮะที่ให้ความไว้วางใจนะครับมิกกี้นะครับเป็นผู้เคลือบแก้วรถคันนี้นะครับ Toyota Alphard สีดำคันนี้นะครับได้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆเลยทีเดียวคันนี้เพิ่งออกมาก่อนที่จะมาเคลือบแค่วันเดียวนะครับออกมาจากศูนย์ก็มาเคลือบแก้วกับเราเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณความไว้วางใจอันนี้เป็นอย่างยิ่งมากๆวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะต้องขอ ลาท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเคลือบแก้วลักษณะอย่างนี้นะครับได้ผลงานดีๆเยี่ยมยอดอย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing และรถ Toyota Alphard สีดำปีคันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ